เอาธรรมนี่แหละนำหัวใจไว้ก่อนมีธรรมนี่ เช่นมีสติมีปัญญาพิจารณาควรไม่ควร ไม่คิดอะไรเลยให้แต่กิเลสพาคิด พอไม่ได้ก็ทุกข์อีกแบบหนึ่งได้มาก็ทุกข์อีกแบบหนึ่ง มันผิดกับมีธรรมมีธรรมมันก็ทุกข์ก็ทุกข์น้อยลง ได้มาก็ไม่เย่อหยิ่งจองหองลำพองตนอีก เพราะวันเวลาการเวลามันผ่านไปแล้วสิ่งที่ได้มามันหายไปอีกล่ะจะทำยังไง พระพุทธเจ้าจึงสอนเราอยู่เนี่ยเมื่อเราไม้นี่ไปเคาะตีมือไว้อยู่ตลอดอย่าไปยุ่ง ให้รู้ไว้ สอนใจเจ้าของว่าให้ไม่ให้มัน หวั่นไหวแล้วมันโอนมันเอ็น เวลาโดนสัมผัสอะไรก็มาก็วางเป็นกลางๆซะ นี่พระพุทธเจ้าสอนวิธีที่จะแก้ สอนวิธีที่ให้ระมัดระวัง สอนให้เราได้ทำใจก่อนไงไม่ใช่สิ่งนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วก็ถึงมาทำใจแต่มันทำมันไม่ทันแล้วเหมือนโจรมันไปปล้นบ้านแล้วมันไปถึงไหนแล้วจะยังวิ่งตามมันทันตรงไหน การมีธรรมะนี่หัวใจเนี่ยมันจะมีสิ่งมีอะไรดีๆคอยที่จะปกป้องคอยรักษาคอยที่จะเตือนเจ้าของอยู่ตลอด